เรื่องราวของการหายตัวไปและการเสียชีวิตของดร.เจมส์ แมคโกรแกน แพทย์ฉุกเฉินจากอินเดียนาที่หายไปอย่างลึกลับระหว่างการเดินป่าในปี 2014 ที่รัฐโคโลราโด กลายเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ทิ้งคำถามและทฤษฎีมากมายไว้ในใจของผู้คน แม้ว่าผลการชันสูตรพลิกศพจะยืนยันว่าเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ก่อนการเสียชีวิตของเขาที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast James McGrogan แพทย์ฉุกเฉินวัย 39 ปีจากรัฐอินเดียนา ได้หายตัวไปในสถานการณ์ลึกลับระหว่างการเดินป่าในปี 2014 ใกล้กับเมืองเวล รัฐโคโลราโด เขาเดินทางพร้อมกับเพื่อนอีก 3 คน แต่กลับถูกแยกออกจากกลุ่มอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุ เรื่องราวที่เล่าแตกต่างกันไปว่าทำไมเจมส์ถึงแยกออกจากเพื่อนๆ เมื่อผ่านไปหลายชั่วโมง โดยที่ไม่มีวี่แววของเขา เพื่อนๆตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วยค้นหาหลายชั่วโมงนั้นกลายเป็นหลายวัน แต่ก็ยังไม่มีร่องรอยของเขา บนเส้นทางที่ปกคลุมไปด้วยหิมะยาว 8.5 ไมล์ที่เขาตั้งใจที่จะเดินข้าม เจมเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงมาก และคุ้นเคยกับการผจญภัยเป็นอย่างดี ดังนั้นการหายตัวไปอย่างกระทันหันของเขา จึงเป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครช่วยกันค้นหาเจมส์แต่ก็ไม่พบร่องรอย พวกเขานำสุนัขดมกลิ่นมาตามรอยบนเส้นทางที่ปกคลุมด้วยหิมะนั้นและใช้เฮลิคอปเตอร์ค้นหาจากด้านบน หลายวันผ่านไปกลายเป็นหลายสัปดาห์ แต่ก็ยังไม่มีเบาะแสใดๆเกี่ยวกับตัวแพทย์หนุ่ม จนกระทั่งวันที่ 3 เมษายน เกือบ 3 สัปดาห์หลังจากที่เขาหายตัวไป นักเดินป่ากลุ่มหนึ่งได้พบร่างของเจมส์ที่ก้นหน้าผาสูงชัน ในสายตาของคนทั่วไปนั้น เหตุการณ์นี้ดูเหมือนอุบัติเหตุจากการพลัดตก แต่เมื่อตรวจสอบใกล้ชิด กลับพบคำถามที่ชวนให้ฉงน 1. ทำไมหมวกนิรภัยของเขาถึงหายไป 2. เขาหลงทางมาไกลจากเส้นทางที่ตั้งใจไว้ได้อย่างไร ทั้งๆที่ GPS ของเขาทำงานปกติดี 3. ทำไมเขาถึงตัดสินใจแยกตัวออกจากกลุ่มและเดินคนเดียวล่ะ และที่สำคัญ ทำไมเขาถึงถอดรองเท้า ถุงมือ และเสื้อโค้ทออกในสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดขนาดนั้น คำถามเหล่านี้เริ่มต้นเมื่อปี 2014 และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าการเสียชีวิตของเจมส์จะถูกสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่สถานการณ์แปลกประหลาดที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปและการพบร่างของเขาหลังจาก 3 สัปดาห์ ก็ยังคงสร้างความสงสัยอย่างที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ เจมส์ แมคโกรแกน เป็นที่รู้จักในฐานะคนรักการผจญภัยและธรรมชาติกลางแจ้ง เขามักร่วมกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆกับเพื่อนๆอยู่เสมอ ในวันที่ 14 มีนาคม ปี 2014 เขาเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ ซึ่งเป็นการเดินทางสกีแบบ backcountry ร่วมกับเพื่อนสนิท 3 คนในพื้นที่ป่าฮอลลีครอสใกล้กับเมืองเวล รัฐโคโลราโด เจมส์เป็นนักสกีที่มีประสบการณ์และคุ้นเคยกับหิมะ รวมถึงเส้นทางที่ยากลำบาก เขายังเป็นแพทย์ฉุกเฉินที่เข้าใจถึงความเสี่ยงต่างๆ ของการเดินทางเช่นนี้เป็นอย่างดี และเขามักพกชุดปฐมพยาบาลที่ครบครันไว้ในกระเป๋าอยู่เสมอ ในการเดินทางครั้งนี้ เจมส์และเพื่อนทั้ง 3 ตั้งเป้าหมายที่จะเดินทางไปยังอิซิแมนฮัทกระท่อมที่สามารถเข้าถึงได้เพียงทางเดียว โดยต้องเดินทางข้ามเส้นทางหิมะที่ยาวและโหดร้ายถึง 8.5 ไมล์ ก่อนออกเดินทาง กลุ่มเพื่อนตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขามีทุกอย่างที่จำเป็น ได้แก่อุปกรณ์นำทาง โทรศัพท์ น้ำ เสื้อผ้า อาหารในปริมาณมาก และอุปกรณ์ต่างๆ เช่นสกีและชุดกันลมกันหนาว การเดินทางเริ่มต้นขึ้นตามปกติ โดยทุกคนเดินไปพร้อมกันด้วยจังหวะเดียวกัน จนกระทั่งเวลาประมาณ 10 โมงเช้า เมื่ออยู่ห่างจากอิซิแมนฮัทประมาณ 5 ไมล์ กลุ่มเพื่อนได้หยุดพัก ตามคำบอกเล่าบางส่วน เจมบอกเพื่อนๆว่าเขาจะเดินนำไปก่อน และจะไปพบกันที่กระท่อม เนื่องจากการหยุดพักกินเวลาเพียงไม่กี่นาที เพื่อนๆจึงคิดว่าพวกเขาน่าจะสามารถตามเจมทันก่อนที่เขาจะถึงจุดหมาย สมาชิกในกลุ่มคนหนึ่งกล่าวในภายหลังว่า พวกเขาไม่แน่ใจว่าเจมแยกตัวออกจากกลุ่มได้อย่างไร โดยบอกว่าเขาเพียงแค่หายลับไปจากสายตาไปเฉยๆ อีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมา กลุ่มเพื่อนทั้ง 3 เดินมาถึงอีซี่แมนฮัท พวกเขารู้สึกประหลาดใจ เมื่อพบว่าเจมไม่ได้อยู่ที่นั่นตามที่เขาบอกไว้ แม้ว่าจะงุนงงว่าทำไมเขายังมาไม่ถึง แต่พวกเขาคิดว่าเจมน่าจะตามมาถึงในไม่ช้า จึงพักผ่อนรออยู่ที่กระท่อม วันนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว และก็เริ่มชัดเจนว่าเจมจะไม่มาถึงกระท่อมแน่ๆ เจมเป็นคนที่มีทักษะและประสบการณ์กลางแจ้งสูงมาก ทำให้กลุ่มเพื่อนรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อความมืดเข้าปกคลุม และเขายังไม่ปรากฏตัว พวกเขาจึงตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการระดมค้นหาในพื้นที่ทั้งหมด 18 ตารางไมล์ รถสโนโมบิลวิ่งตระเวนเส้นทาง นักอาสาสมัครเดินลุยหิมะ และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำสุนัขค้นหามาช่วยดมกลิ่นในเส้นทางทั้งหมด ทุกคนหวังอย่างยิ่งว่าจะพบเจมส์แม้ความพยายามในการค้นหาจะมีมาก แต่มันก็ไร้ผลสำหรับเพื่อนๆและนักผจญภัยร่วมกลุ่ม เหตุการณ์นี้ดูไม่สมเหตุสมผลเลย เจมส์เป็นคนที่มีประสบการณ์สูง และมีอุปกรณ์ที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับการอยู่รอดในพื้นที่หิมะทำไมเขาถึงไม่มาถึงกระท่อม และยิ่งไปกว่านั้น สภาพอากาศในวันที่เขาหายตัวไปก็ไม่ได้เลวร้ายเลย หลายวันผ่านไป ทีมค้นหาก็ยังไม่พบร่องรอยของเจมส์หลังจากการค้นหาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 5 วัน ทีมค้นหาก็ถูกเรียกตัวกลับ และการค้นหาก็ถูกยุติลง พวกเขาไม่สามารถค้นหาเจมส์ต่อไปได้นานกว่านี้ และทีมค้นหาเชื่อว่า พวกเขาได้สำรวจทุกพื้นที่ที่เป็นไปได้แล้ว แต่ไม่มีร่องรอยของเขาเลย หลายสัปดาห์ผ่านไปและครอบครัวของเจมส์เริ่มรู้สึกว่าเขาจะไม่ถูกพบเจออีกแล้วหากเขาประสบอุบัติเหตุสภาพอากาศอาจทำให้ร่างของเจมส์ถูกซ่อนอยู่จากสายตาทำให้ยากที่จะค้นพบเขาภรรยาและลูกน้อยของเขายังคงมีความหวังอยู่แม้จะค่อยๆลดน้อยลงตามวันเวลาที่ผ่านเลยไปจนกระทั่งวันที่ 3 เมษายน ปี 2014 นักเดินป่าคู่หนึ่งได้พบร่างของเจมส์ในพื้นที่ห่างไกลใกล้บูธฟอลส์นี่คือการค้นพบที่ทั้งครอบครัวของเขาเฝ้ารอและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันเขาถูกพบห่างจากอีซี่แมนฮัทประมาณ 4 ไมล์ครึ่งที่ก้นน้ำตกที่ถูกน้ำแข็งปกคลุมการค้นพบนี้ทำให้เพื่อนๆที่เดินทางไปกับเขางุนงงมากเพราะสถานที่ที่เขาถูกพบไม่ใช่เส้นทางไปยังกระท่อมและไม่ใช่เส้นทางลัดหรือว่าทางที่มีเหตุผลที่จะพาไปยังจุดหมายเลยมันเหมือนเขาจะหลงทางไปไกลจากเส้นทางทั้งหมดพื้นที่ที่เขาถูกพบมีหินแหลมคมที่ปกคลุมด้วยหิมะทางชันและหน้าผาสูงการจะไปถึงที่นั่นคงต้องใช้ความพยายามอย่างมากแต่ทำไมเขาถึงเลือกเส้นทางนี้ล่ะตำรวจได้รับการแจ้งเหตุและได้กันพื้นที่นั้นออกมาเพื่อทำการสืบสวนข้อมูลที่แปลกประหลาดเพิ่มเติมเริ่มเปิดเผยออกมาเช่นการที่รองเท้าบูทของเขาหายไปคุณคงจินตนาการได้ว่ารองเท้าบูทที่แข็งแรงและกันน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินในหิมะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีเหตุผลใดที่ทำให้เขาต้องถอดรองเท้าของเขาออกและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือรองเท้าบูทของเขาไม่เคยถูกค้นพบอีกเลยหมวกนิรภัยของเจมส์ก็หายไปเช่นกันและเสื้อโค้ทกับถุงมือของเขาก็ถูกถอดออกทั้งหมดสิ่งเหล่านี้ถือเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการปกป้องเจมส์จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำไมเขาถึงถอดออกล่ะโทรศัพท์มือถือของเขาถูกพบใกล้กับร่างของเขาแต่ไม่มีการพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่หรือขอความช่วยเหลือเขามีทุกสิ่งที่นักเดินป่าต้องการเพื่อความปลอดภัยและการเดินทางตามเส้นทางแต่กลับไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงหลงทางไปหลายไมล์จากจุดหมายและถอดอุปกรณ์บางส่วนออกชัดเจนว่าเจมส์ได้รับการบาดเจ็บที่ศีรษะในขณะนั้นยังไม่แน่ชัดว่าอาการบาดเจ็บนี้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือไม่ 4 วันหลังจากที่พบร่างของเขาหัวหน้าพนักงานนิติเวชสรุปว่าการเสียชีวิตของเจมส์เป็นอุบัติเหตุโดยสิ้นเชิงเขาได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและหน้าอกรวมถึงกระดูกต้นขาหักการบาดเจ็บเหล่านี้ชี้ชัดว่าเขาพลัดตกจากที่สูงจนถึงแก่ชีวิตแม้ว่าจะไม่พบหลักฐานของการกระทำผิดแต่ครอบครัวของเจมส์ยังมีคำถามมากมายทำไมเขาถึงอยู่ในสถานที่ที่อันตรายเช่นนี้ตั้งแต่แรกทำไมเขาถึงถอดเสื้อผ้าออกทำไมเขาถึงไม่ใช้ GPS เพื่อหาทางที่ดีกว่านี้การเสียชีวิตอันน่าเศร้าของเจมส์ดึงดูดความสนใจจากสื่อมวลชนและทำให้สาธารณชนให้ความสนใจในทันที นักเดินป่าที่ร่วมการเดินทางและผู้รักการผจญภัยรวมถึงนักสืบสมัครเล่นต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่สมเหตุสมผลทั้งหมดเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้พวกเขาพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับดร.เจมส์ แมคโกรแกนทฤษฎีหลักคือเจมส์อาจจะประสบกับอาการป่วยจากการขึ้นที่สูงหรือว่า altitude sickness ซึ่งทำให้เขาสูญเสียทักษะในการนำทางอาการของโรคนี้สามารถทำให้เกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอกสับสนหายใจลำบากและอัตราการเต้นของหัวใจที่สูงขึ้นแม้แต่นักเดินป่าผู้ที่มีประสบการณ์ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงอาการนี้ได้และมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเจมส์อาจจะไม่รู้ตัวว่าเขากำลังประสบกับอาการนี้หากเขารู้ตัวเขาอาจจะหลงทางเพราะว่าอาจจะหาทางลงไปยังจุดที่ต่ำกว่าพื้นที่ใน Holy Cross Wilderness ที่เขาผ่านไปนั้นอาจทำให้เขาประสบกับอาการป่วยจากการขึ้นที่สูงได้นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะว่าเจมส์อาจจะเป็นโรคอุณหภูมิร่างกายต่ำหรือว่าไฮโปเทอร์เมียซึ่งอาจทำให้เกิดอาการสับสนและประสาทหลอนการที่บางส่วนของเสื้อผ้าภายนอกของเจมส์ถูกถอดออกอาจชี้ไปที่การเป็นไฮโปเทอร์เมียเนื่องจากอาการนี้อาจจะทำให้ร่างกายของคนคนหนึ่งมีอุณหภูมิที่ต่ำมากจนรู้สึกร้อนจึงอาจทำให้เขาเกิดถอดเสื้อโค้ทรองเท้าบูทและถุงมือออกเพื่อพยายามระบายความร้อนออกโดยไม่รู้ตัวว่าเขากำลังประสบกับอาการหนาวจนถึงขั้นเกิดไฮโปเทอร์เมียการสับสนของเขาอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตกลงไปจากหน้าผาน้ำแข็ง ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าเจมส์อาจจะประสบกับปัญหาทางสุขภาพขณะเดินทางไปที่กระท่อมอาจจะเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าหัวใจวายแต่ผลการชันสูตรพลิกศพไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการเกิดอาการเหล่านี้เหมือนกับทุกกรณีที่มีความลึกลับนักสืบออนไลน์ก็ได้พิจารณาถึงทฤษฎีแปลกๆที่น่าสนใจบางทฤษฎีระบุว่าเจมส์อาจจะเผชิญกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติและอีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่าอาจจะมี UFO มาหยุดเขาและพาเขาไปยังที่เขาถูกพบโดยทิ้งเขาไว้ที่ก้นน้ำตกที่ถูกน้ำแข็งปกคลุมแน่นอนว่าทั้งสองทฤษฎีนี้ไม่มีหลักฐานสนับสนุนเลยแม้ว่าทฤษฎีเหล่านี้อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลแต่มันแสดงให้เห็นถึงความลึกลับและความยุ่งเหยิงของเรื่องราวที่น่าเศร้านี้ผู้คนถึงกับหันไปใช้ทฤษฎีสมคบคิดที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติเพื่อพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจมส์ในวันนั้นอย่างไรก็ตามคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การเสียชีวิตนี้ยังคงเป็นสิ่งที่ไม่มีคำตอบแต่สาเหตุของการเสียชีวิตได้ถูกยืนยันอย่างแน่ชัดแล้วว่าเป็นการบาดเจ็บที่ศีรษะจากการตกในอุบัติเหตุส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเจมส์มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะไม่มีวันหาคำตอบได้เลย และก็จบลงไปแล้วนะครับกับออกทริปกับเพื่อนสู่การดับปริศนาเกิดอะไรขึ้นกับแพทย์หนุ่มดร.เจมส์ แมคโกรแกน เพื่อนๆฟังจบแล้ว คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่ามันอาจจะเป็นทฤษฎีไหน อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ